สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าไม่ได้ขายไก่ย่างนะจ๊ะ แต่ถ้าว่าใครอยากรู้สูตรก็คือทักมาถามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้แม่ค้าจะให้ลิงก์ ไอ ดี ไลน์นะจ๊ะ ให้มาสอบถามกันได้ ทักมาส่วนตัวเลยนะคะ เรายังแจกสูตรเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ต้องการทำไก่ย่าง สิบ โล สิบห้า โลนะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็พักการขายไว้ก่อน แต่สูตรยังแจกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็จะมาขายพวกน้ำ ก็จะเป็นพวกน้ำชากาแฟ คือเป็นน้ำชงนะคะ แก้วละสิบบาท ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ ในวิถีบ้านๆนะคะ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคมากนะคะ ราคาไม่แพงจนเกินไป ยามว่างแม่ค้าก็จะหานู่นนี่นั่นทำนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรไก่ย่างทักมาถามได้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีผู้ติดตามนะคะ